และทะเลจีนนะคะที่มุกดาหารพันเอกสันทัดชำนาญเวชค่ะผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสองนะคะหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพิ่นได้นำกำลังพลในสังกัดร่วมกับผู้นำในชุมชนในพื้นที่ค่ะนำผ้าห่มกันหนาวนะคะมอบให้กับชาวบ้านบ้านแกงสร้างเนียมตำบลคำชะอีอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารจำนวนห้าสิบผืนนะคะและก็บ้านจอมมณีใต้หมู่เจ็ดตำบลเพิงแดดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารในนำผ้าห่มกันหนาวจำนวนห้าสิบผืนรวมทั้งหมดกะหนึ่งร้อยผืนนะคะของกองบัญชาการกองทัพไทยภายใต้โครงการกองทัพไทยต้านภัยหนาวไปมอบให้กับชาวบ้านที่ยังขาดแคลนเครื่องนมโฮมกันหนาวให้ได้มีเครื่องนุ่งห่มกันหนาวไว้ห่มเพิ่มไออุ่นคลายหนาวในช่วงอากาศหนาวเย็นซึ่งเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะคะจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นอีกทั้งพบว่าช่วงนี้สภาพอากาศในพื้นที่ได้เริ่มหนาวเริ่มเย็นย่นลงเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ใกล้ป่าเขา ทำให้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็นกว่าพื้นที่อื่นทางด้านของพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้มีความห่วงใยและกะต้องการซอยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นก็เลยได้ออกไปให้การซอยเหลือเบื้องต้นเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยหนาวรวมถึงเป็นของขวัญจากกองบัญชาการกองทัพไทยมอบให้แก่พี่น้องประชาชนเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะนอกจากนี้ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสี่ ยังได้เชิญชวนประชาชนสวดมนต์เจริญจิตภาวนาอธิษฐานเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ท่านทรงหายจากอาการพระประชวรโดยเร็ววันค่ะ
ค่ะพาคุณผู้ชมไปส่งมอบ